ไปไหนครับ ไปเที่ยวไหนครับผม บาย สบายมากเลย วิ่งได้แล้วค่ะ มีที่กั้นเสร็จแล้วนะคะ
ครับ ตัดอันนี้กับลูก
แลลิ พี่แลลิ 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 พี่แลลิ
เอาพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
พี่นาลิ พี่นาลิ นาลิ
เอ้ยสั่งเป่าผมอ๋ออาบน้ำแล้วเป่าผม เออเออเออ เออ เป่าผมนะคะ โอ้ย เอ้ย สุดยอดว่าสร้างใคร
อ่ะ โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะเต้นไปเลยลูกพี่ เฮ้ย
จุ๊บเขาหน่อย โอ๊ย <laughs> จุ๊บได้ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นหัวโขกเขาเอิ้นจุ๊บ จุ๊บตรงเอาปากจุ๊บนี่ อ่ะ เอา เอาจุ๊บหน่อย เอาจุ๊บหน่อย